สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรายังอยู่ในรายวิชาการงานอาชีพ เรายังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ เรื่องแต่งตัวกันเถอะ สอนโดยคุณครูพิมพ์วรันคนเดิม เด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เราจะมาสรุปกันว่าบทที่1ที่เราเรียนเรื่องแต่งตัวกันเถอะ เราเรียนอะไรกันไปบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปกันเลย ค่ะเด็กๆ เรามาดูกันเรื่องที่1นะคะ เรื่องเครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายหมายถึงอะไรคะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมคะ เครื่องแต่งกายหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สวมใส่เพื่อปกป้องร่างกายจากสภาวะอากาศ สภาวะแวดล้อม ความปลอดภัยและความสะดวกสบาย อย่างเช่นอะไรมั่งคะ ก็จะมีเสื้อ กางเกง กระโปรง รองเท้า ถุงเท้า หมวก เข็มขัด เป็นต้น ต่อไปเราจะมาดูขั้นตอนของการแต่งกายนะคะ ค่ะเด็กๆเรามาถึงขั้นตอนการแต่งกาย ก่อนที่เด็กๆจะแต่งกายออกนอกบ้าน เด็กๆจะต้องคำนึงถึงสภาพอากาศและสถานที่ที่เราจะไป ว่าเราจะต้องแต่งกายแบบใด นะคะ ก่อนที่เด็กๆจะใส่เสื้อผ้า เด็กๆจะต้องใส่อะไรข้างในก่อนคะ ค่ะ จะต้องมีชุดชั้นใน จะต้องมีเสื้อกล้ามและกางเกงในอยู่ข้างในก่อน แล้วเราถึงจะสวมใส่เสื้อ สวมใส่กางเกง หรือกระโปรง เสร็จแล้วเราก็จะไปสวมถุงเท้าและรองเท้ากันนะคะ ค่ะเด็กๆเรามาถึงในหัวข้อที่2เรื่องการแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูกาลกันนะคะ เด็กๆทราบไหมคะ ประเทศไทยมีทั้งสภาพอากาศร้อน ฝน หนาวนะคะ การแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศจะทำให้ร่างกายเกิดความสบายไม่เจ็บป่วยง่าย เรามาดู ฤดูแรกกันเลยนะคะ เรามาดูฤดูฝน ฤดูฝนเราควรใส่เสื้อผ้าแบบใดคะ เราควรใส่เสื้อผ้าที่สามารถป้องกันไม่ให้ร่างกายเปียกชื้นนะคะ เช่นเวลาเราออกไปเจอฝนเราก็ควรมีเสื้อกันฝนหรือร่มนะคะ ต่อมาเรามาดูอากาศหนาวหรืออากาศเย็น เราควรใส่เสื้อผ้าที่มีความหนาแขนยาวหรือขายาว หรือสวมหมวกหรือผ้าพันคอและถุงมือ เพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่น ส่วนอากาศร้อน เราควรใส่เสื้อผ้าที่โปร่งบางและใส่สบายนะคะ ค่ะเด็กๆคะเรามาถึงหัวข้อที่3แล้วนะคะ การแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ เด็กๆคะในชีวิตประจำวันเราต้องทำกิจกรรมในสถานที่ต่างๆ เราควรแต่งกายให้เหมาะสมและถูกกาลเทศะ เช่นอยู่บ้านเราควรสวมเสื้อผ้าที่สบายเหมาะสมกับสภาพอากาศ เช่นเสื้อคอกลมกางเกงขาสั้น เวลาเราไปโรงเรียนเราควรสวมเสื้อผ้าที่เป็นเครื่องแบบนักเรียน สะอาดเรียบร้อยและถูกต้องตามระเบียบ เวลาเราไปสถานที่สำคัญหรือวัดเราควรแต่งกายด้วยชุดสุภาพ ผู้หญิงควรนุ่งกระโปรงยาวหรือกางเกงขายาว เสื้อมีแขน ชายควรสวมเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อมีปก นุ่งกางเกงขายาวและสวมรองเท้าหุ้มส้น ค่ะ มาในหัวข้อที่ 4 นะคะ การใช้และการดูแลรักษาเสื้อผ้า เราควรดูแลรักษาเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายไม่ให้เลอะเทอะหรือสกปรกเพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นละอองหรือเชื้อโรคต่างๆเข้าสู่ร่างกายของเรา และเป็นการใช้เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายอย่างทนุถนอม ทำให้เสื้อผ้าดูใหม่และมีเสื้อผ้าไว้ใช้ได้อีกนาน ดังนั้นเราจึงหมั่นดูแลรักษาความสะอาดของเสื้อผ้าอยู่เสมอนะคะ ถ้าเสื้อผ้าขาดหรือกระดุมหลุด เราจะต้องรีบบอกผู้ปกครองให้ซ่อมก่อนที่จะนำไปซักนะคะ ค่ะ หัวข้อที่ 5 การทำความสะอาดร่างกาย เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ การทำความสะอาดร่างกายหมายถึงอะไร คือกิจวัตรอย่างหนึ่งของมนุษย์ เพื่อชำระสิ่งสกปรกออกจากร่างกายโดยการใช้น้ำเป็นตัวช่วย ทำให้ร่างกายได้รับความชุ่มชื้นและรู้สึกสดชื่น เด็กๆจำขั้นตอนการทำความสะอาดร่างกายได้ไหมคะ มีอะไรบ้าง 1. เอาน้ำราดตัวให้ทั่ว 2. เอาสบู่ถูให้ทั่วตัว 3. ล้างน้ำให้ฟองสบู่หมด 4. เช็ดตัวให้แห้ง และ 5. แต่งตัวให้เรียบร้อย ค่ะ เรามาถึงกันในหัวข้อสุดท้ายของบทที่ 1 แล้ว เด็กๆสามารถช่วยเหลือตนเองได้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถแต่งตัวอาบน้ำตัวเองได้แล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ค่ะ มาถึงแบบฝึกหัดทบทวน ให้เด็กๆบอกชื่อเครื่องแต่งกายให้ตรงกับภาพที่กำหนด เด็กๆเขียนลงสมุดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องวาดภาพ เด็กๆเขียนเลยว่าข้อ 1 ตอบอะไร ข้อ 2 ตอบอะไรนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอและรูปถ่ายส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับบทที่ 1 ของเราก็จบลงนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในบทที่ 2 สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ